รยากาศแบบนี้มากเลยทุกคุณผู้ชม วันนี้อากาศเย็นมาก นี่คือข้างเวทีนะครับ ซุกลงน้ำ เอาบ่ สิซุกให้ สิถ่ายคลิปให้ ลงคลิปเรียว เออ ข้อยสิซุกลงให้ เอาบ่ ข้อยตีน ไปตีนแดกลง <laughs> อุ้ย อันนี้มีอีปูไหมเนี่ย มีแต่ฮอยงัว
มีแต่ฮอยงัวฮอยควาย
ชอบบรรยากาศแบบนี้ บ่ชอบบรรยากาศในเมือง มันอ้าว ชอบแบบธรรมชาติ ธรรมชาติแบบนี้
แบบใด
แบบนี้แหละ
แบบนี้แบบ
ชอบธรรมชาติแบบนี้
แบบใด
นี่หันมาได้ล่ะ
ฮะ
ถ้าแบบนี้หันมา
ไหน
หันมานี่ ชอบแบบนี้ นี่ หันมา
ใส่เอานั่นนก นก
เอ๊ะ ลองไหนลองหันมาสิ โอ้ย โอ้ย สิมาสาผมอยู่ หัวมันเซ็ตผมอะไร โอ้ย
ฮะ แบตเบิด
จังชาติ เดี๋ยว 5 โมงเขาจะเขาติดเครื่องไปละ
มันเป็นสายธรรมดา มีไหม สายธรรมดา
ธรรมดาแบบไหน
มีอยู่แม่นบ่ สายธรรมดา บ่แม่นสายซี่ไง
แม่ แล้วใครหาเบิง สายที่เขาเจ้าเสียบชาร์จอันนี้เหรอ พาวเวอร์แบงก์เหรอ
บ่ เขามายังไม่หา
อ้าย แม่ค้า ไปเบิ่งห้องน้ำดู เร็วๆ ไปดูรีวิวห้องน้ำสิ เขาเจ้าต่อก๊อกน้ำมาอย่างดีเด้ เรื่องนะ พูด
เฮ็ดคือจังในคลิปอะ ติดอันโทรศัพท์ใส่ไม้ไผ่ไว้ แล้วก็ยืน
โอ้ น้ำหลายอยู่ เจ้าของไปเอามาอาบก่อนเลย ซ้ำกระเทยบ่ทันอาบ
สิอาบเด้
ไหน
นี่
นี่ก็มี
อาบข้างนอกก็ได้ปะ
บ่ อาบในห้องน้ำ บ่ต้องมาอาบโซ่คน บ่
ในห้องน้ำมันจอดเบิ่งไหนคือบ่
บ่
บ่จังไหน
ไปอาบในห้องน้ำเลย
สรุปสิอาบในห้องน้ำหรืออาบบ่
อาบในห้องน้ำ
บ่ บ่ ฮู้จักคำว่าบ่
บ่ อิหยังมีน อีบัดมาบ่มื้อนี้ ไป กินข้าวอะไรครับเตง นี่เสร็จแล้ว ที่นอนเสร็จแล้ว
นี่ติดแล้ว นี่ติดแล้ว ค่ะ เป็นพี่เปา
เสร็จแล้ว มีคนจัดให้แล้ว
ให้เราไปแต่งหน้าให้ได้ล่ะ
ไผ
เหี้ย
สาครูไก่ก่อน ครูไก่ทันมา ไปเอาน้ำมากินแน่ ในรถเขาน่ะ รถล็อกปะ รีบไปเอาน้ำมาอาบน้ำเลย ไปเอาอะไรมาอาบน้ำดีกว่า
ก็ไปนอนดีๆ บรรยากาศ ลมเย็น
ให้มันหนาวเนี่ย สูมื้อใดก็ฮ้อนอยู่ว่าซั่น จะไปเอาของไปอาบน้ำดีกว่านะฮะ ทุกคน ว้าย
แม่นบ่พ่อต้น
ว่าสิ ฮะ คือบ่เอาไปแพ็คโลด กินเบิดคืน มันมีไผขอดอก ไม่ว่าเอาไปอาบน้ำ เดี๋ยวนะ ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหน ก็โจไปหั่นหมดเลย
ยังบ่ทันได้ครบแปดบ่
เออ ผ้าเช็ดตัวอยู่ไสวะ อันนี้ แม่คอ มึงไปไสวะ ไปไส เอาตะกร้ามาให้หน่อยสิ เดี๋ยวเอาตะกร้ามาเนี่ย
เอาไป เอาไป เอาไป
ถ้าเช็คไฟก่อน ว่ายังสิอาบน้ำนี่ เห็นปะ
เพิ่นเปิดไปละเครื่องปั่นน่ะ
บ่
บ่เปิดแสดงว่ายังบ่ได้เช็ค
เออ เออ เดินกว้างดีพี่น้อง นี่หม่องจอดรถหลายแฮงมื้อนี้ ที่จอดรถหลายมาก ฮะ
เกียร์แล้วหิวข้าวไปเอาข้าวมากินกัน
กินได้ล่ะ ไปกินอยู่เต็นท์เขาก็ได้ไป กระเป๋าเสียอันโสมเลย อันนั้นหลุด ไปกินอยู่เต็นท์เขาก็ได้เด้อ ไปรออยู่เต็นท์นะ มีคนอ้องคนอ้อย คนสั่นคนค่อย คนสั่นน้อยกังกอ คนลา คนบอมีแม่ ได้อะไรอีสกอได้อะไรอีสเหรอ ปันปอน ได้อะไรกิน แกงอะไร
อร่อยมากเลย
แกงพะแนงเหรอ
หมูแหน่ไก่แหน่ ไปกินกันเอามา
กิน ก็คือจ้ำคือแต่สู
ของบักหลาย จ้ำ เออ ของหน่อย
กะบ่สดแน่เนาะ เออ กะบ่สดแน่กะจ้ำเอาว่าซั่น นี่ แกงพะแนงน่ากินอยู่
ฮะ
ทำไมความมันโพสสิ ตายยากยังคือ
ไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวห้องน้ำมันเต็ม
3 6 3 6
อ้าว ชุดสุดท้ายหมดแล้ว หมดเลย
โอเค
แฟนหล่อนี่
เออ
มานพอดี
เออ
ข่อยบ่ได้หล่อเด้ล่ะ
แม่ มีส่วน
ข่อยสวย
มีส่วนไหมครับ
อื่นยายเย็นมากบ่
มา
มันมีสองคันไหม
ถามข่อยก็ได้
คักเนาะ
อย่ามาเบะปากเด้อ
ถ้ามันดีเนาะ ถ้ามันไปถึงยาดีเนาะ
แม่น
เอาอีหลีแล้วดีอีหลีมีเย็น
ฮะ ไหน อันนั้น
อย่า เอื้อย รีวิว อย่ารีวิว
ประเทศอันนั้น ประเทศอันนั้น
เขาสิมาสมัครแดนเซอร์ แม่น
ประเทศเลี้ยวคือว่า
มื้ออื่น
ประเทศเลี้ยวคือว่าเขาบ่ฮักกันไปหันตัว
เขาเป็นคนไทย
คือคัก
ถ่ายอยู่หน้าบ้าน
เอาคอตุ่มมาว่ะ
ฮะ บ่รู้ เต้นก็ได้ เต้นก็ได้ ไม่เต้น เต้นได้ ผู้หญิงเขาขาดอยู่ พื้นฐานมาหาหัดเอาไหม เออ พื้นฐานกันหัดเอาไหม
เคยเต้นอยู่แต่ว่าเต้นคนละแนว
เต้นคนละแนวนะ
เต้นแบบ
นี่คู่เอ
เคยเต้นอยู่
เด้แม่อยู่นี่
มันตกไปมา
มันยังไง มันบวมไหม มันบวมไหม เออ เออ
ใช่
ไป ไปกินข้าว ไปกินอยู่เต็นท์ก็ได้ บักไอ้ซี ข่อยว่าข่อยสิมาซอยรากไซข่อยออกอยู่ <laughs> ตีนสิ่งก็บ่เอา
ครอบครัวสุขสันต์
ก็ธรรมดาแหละ
โอ้ย กินบักข้าวหลาม
ไม่ต้องพูดมากนะ ซื้อกันเอง แค่นี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ